สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทริคลับๆแต่ไม่ลับครับ พอดีเห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มคาวาซากิทั้งหลายครับ มีปัญหาเรื่องการ ใส่สปริงไส้กรองน้ำมันเครื่องกันเยอะมากเลย ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะทำให้เลยว่าปกติไอ้สปริงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เวลาใส่เข้าไปกล้องก็มองตามใส่ไปอย่างงี้มันชอบตกอย่างงี้ใช่ไหมครับเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวไฟอยู่ไหนวะ เห็นไหมครับแล้วใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันชอบหล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหม บางคนก็โอ้โหใช้จาระบี ก้อนซะใหญ่เลยใส่ตรงนี้บางก้อนจาระบีก็อยู่ตรงนี้บริเวณเนี้ย ผมจะมาบอกวิธีการใส่ง่ายๆให้ดูครับ หลักการทำง่ายๆใช้คีมปลายแหลมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม มีคีมปลายแหลม2ตัวนะ อีกตัวใช้จับอย่างนี้จับไอตัวขอบสปริงเส้นด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็คีบอย่างนี้ สปริงออก อย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เห็นไหม สปริงตรงนี้มันก็จะถูกขยายใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็จากนี้เราก็จะใส่ตรงนี้ลงไป เห็นไหมครับแค่นี้แหละครับ ที่มันใส่ได้แล้วมันไม่ตกก็เพราะไอ้ตัวนี้มันใหญ่ใหญ่ปุ๊บมันก็จะไปเข้าล็อกตรงนี้พอดีเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะหมดปัญหาเวลาประกอบไส้กรองมันเครื่องแล้วสปริงชอบตกอะไรชอบตก มีแค่นี้เลยครับเนี่ย ง่ายๆเลยครับเอาลองไปปรับใช้กันดูครับ โอเคไม่มีอะไรเลยพี่แค่นี้พอละ คลิปนี้คลิปสั้นๆสั้นเลยจริงๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็ไม่มีทางไปเกี่ยวนิ้วก็